ค่ะ เนาะตรงเนี้ย แค่นี้เลย เราก็รู้แล้วพวกนี้ถ้าเกิดภาพแบบนั้นเราก็จะได้ตังค์ช็อตนี้ เออ <laughs> อ่านกินกราฟแล้ว นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแนวรับทันที เนี่ยค่ะ แล้วจะเกิดเป็น PAM5 เนี่ยอย่างนี้
Every little word you say lingers in a lovely way. Soft as rain,
PA กลับตัว
leaves more than
โอเคไหมคะ
in your voice I hear it clear.
โอเคไหม จังหวะเนาะ เห็นยังคะว่าภาพที่เราจะได้ตังค์มันต้องเกิดภาพแบบนี้ แล้วเคยเป็นไหมถ้าเมื่อไหร่ที่เรานอกเกมนอกแผน นอกภาพที่ชัดเจนอะ เราจะค่อนข้างที่จะเข้าแล้วไม่ฟ้า เป็นไหม เป็นไหมคะ
Your lips
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ เอาไปเลยพี่ เอาไปต่อยอดกับความรู้ตัวเอง เอาไปทำให้ตัวเองมั่นใจแล้วเข้าตลาด แล้วทำให้แบบทำเพื่อตัวเองนั่นแหละค่ะ นะ เป็นค่ะนะ พี่หมีเป็นเนาะ เนี่ยเราแค่รอแค่นี้ค่ะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไอ้นี่มาก็ได้เนาะ ถ้าวันนี้เรารออะค่ะ มันจะมีจุดนะคะ ไม่ว่าจะเกิดภาพไหน ไม่ว่าทุกท่านจะเข้าด้วยทั้ง PA หรือว่ารอตามโซน หรือว่าตามแผนทุกท่านก็ต้องรอใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องรอในจุดที่ใช่จริงๆนะคะ รอจุดที่ได้เปรียบตลาด เราจะไม่ เอาทุกแท่งอะค่ะ ไปหาจุดที่ได้เปรียบตลาดแล้วก็เข้าออเดอร์ แล้วก็วางแผน บริหารทุนแค่นี้นะคะ จุดที่เสี่ยงก็ตัดไปก่อน ได้ไหม ถ้าเรามั่นใจเราจะทำได้ เราจะทำได้เป็น มันจะเป็นเหมือนภาพเนี้ยเกิดขึ้นปกติ แล้วก็เกิดขึ้นทุกวันนะคะ ทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะ ว่าจะตกรถหรืออะไรเงี้ย ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้อะค่ะ เรารู้ปุ๊บเนี่ย ถ้ากราฟเกิดมาย้อนกลับมาปุ๊บ แล้วเกิดอยู่ในโซนแนวรับด้วย อยู่ในโซน trend line ปิดด้วย H1 ที่เป็น PA buy อ้าว พฤติกรรมเขาฐานยกนี่หว่า แล้วบวก Day 10 ขึ้นด้วย อย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าเราก็มีโอกาสที่จะย่อ buy ย่อ B ในโซนนี้ได้ นะคะ จุดตัด SL อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้ก่อน หรือว่าอยู่ชุด PA ใน M5 ตรงนี้ก่อน แล้วเราค่อย buy ขึ้นไป buy ข้างในเนี่ยก็เช็คตรงนี้ค่ะ ว่าเขาผ่านตรงนี้ได้ไหม ถ้าผ่านได้เขาจะเป็นพฤติกรรมแบบนี้ทุกคนเห็นไหมน่ารักไหม กราฟมีพฤติกรรมเก่าให้เห็นเนี่ยน่ารักไหมคะเนี่ยอยู่โซนนี้เกิดขึ้นเนี่ยเกิดเนี่ยโอเคเอาภาพนี้แหละ เนี่ยค่ะเกิดเป็น H1 เนี่ยค่ะ แล้วก็ย้อนเข้าที่มุมเนี่ยเขาเรียกมุม H1 เนี่ยค่ะมุมเนี่ย มุมเป็นรูปตัวเนี้ยค่ะก็จะเป็นฝั่งแนวรับเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมกราฟมาเข้าเนี่ย ใน time frame เนาะเนี่ย แล้วเขาจะขึ้น ผ่านตรงนี้ได้ไหม ผ่านได้เขาจะไปต่อ มันก็จะมีแท่งส่งต่อ เนี่ยค่ะ แล้ว M5 ก็จะเกิดแล้ว แล้วก็ถือไปชนะ high นี้ ชนะ high นี้ได้ high นี้ชนะ high นี้ step ต่อไปเขาย้อนมาตรงนี้ไงทุกท่านเนี่ยย้อนมา test ตรงเนี้ย แล้วก็เข้าไงถ้าเบรกขึ้นไปได้ปุ๊บแบบเนี้ย แท่งเนี้ยค่ะเบรกขึ้นไปได้ตรงนี้ step ต่อไปฉันก็จะย่อ buy ตรงนี้ไง ทำงานเหมือนจุดนี้ เนี่ยค่ะ จะทำเหมือนช็อตนี้ พอจะแบบเรียงลำดับภาพออกไหมคะพอจะเรียงลำดับภาพใหญ่ออกไหม สวัสดีค่ะพี่น้ำเนาะไม่ได้เจอกัน <laughs> ไม่ได้เจอกันนานพี่น้ำไปทบทวนนะในกลุ่มรู้ไหม ในกลุ่ม พอลำดับเหตุการณ์ถูกไหมคะเราแค่รอนะคะพี่ๆเราค่อยรอนะคะทุกท่าน รอให้ได้รอให้เกิดเนี่ยช็อตชัดๆเนี่ยคือเนี้ย แล้วถ้าพรุ่งนี้ขึ้นไปทำ pattern เหมือนตัวนี้ high ยก low ยกอ้าวตรงนี้ภาพนี้เมื่อวานนี้ มันเคยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยว่ะเดี๋ยวจัดเลยมาตรงเนี้ยค่ะ อ๋อออกค่ะเข้าใจค่ะขอบคุณค่ะพี่ดาวเนาะ แม่ค้านักล่าทองโอ้สุดยอดมากเลยนะคะ ชื่อแบบว่าฟ้ามากอะพี่ <laughs> แค่รอให้เกิดเนาะรอให้เกิดภาพแค่นี้ค่ะ เราอาจจะพรุ่งนี้กลับมาเนี่ยเข้าตรงนี้ พรุ่งนี้เกิดภาพนี้เราก็เข้าตรงนี้ค่ะ ใครจะ S ลงมา advance แล้ว S ลงมาก็ได้ไม่ผิดนะคะ โค้ชตี trend line จาก time frame ไหนทิปใช้ H1 ค่ะ H1 ในการที่ดูโครงสร้างเล็กนะคะ แต่ว่าทิปจะดูพวกโครงสร้างใหญ่มาก่อนว่าเอ้ย day ได้เปรียบหน้าไหนค่ะ H4 เป็นเทรนขึ้นไหม ถ้า H4 เป็นเทรนขึ้นด้วยทิปก็จะมาย่อย ในเล็กของ H1 อีกรอบนึงอะค่ะพี่ แล้วก็จะมาวางโซนให้เนาะวางโซนเพื่อเข้าออเดอร์มันจะได้คมขึ้นนะคะ มันจะได้คมขึ้น จริงๆมันมีแค่นี้นะคะเนี่ยออกตลาดพี่ๆลำไยนั่นน่ะ1ช็อตออกตลาด พรุ่งนี้มาอีก1ช็อตออกตลาด พรุ่งนี้มาอีก1ช็อตออกตลาดอย่างเงี้ยค่ะ ได้ไหมทุกคนมันมีแค่นี้ได้ <laughs> ใครจะ advance S ลงมาพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้หรือวันไหนก็ไม่รู้จะเกิดเนี่ย ใครจะแบบตีลังกาตีรถมารับก็ได้เนี่ย สมมติว่า day ปิดเนี่ย เข้าด้วย H1 ตรงเนี้ย
I will hold you while you sleep.
แต่ถามว่าตรงนี้เสี่ยงไหม ที่จะ sell นะคะ ที่จะ S เนาะ ถ้าเขา sell ลงมาเขาก็มาหยุดที่ตรงนี้แหละค่ะ ถ้าเขาผ่านไม่ได้เนาะเนี่ย แล้วเขาจะกลับเป็น pattern W ขึ้นไป แต่ถ้าเมื่อไหร่แท่งนี้ทะลุ trend line มา เห็นแท่งนี้ทะลุ trend line มาเนาะ ตรงนี้ไม่เกิดแล้วนะคะทุกคน เขาจะเป็นรูปตัว M แล้วนะ
I'll be here until the morning.
เขาจะมาใช้รับนี้นะคะ รับนี้เราก็เข้าด้วย M5 ไปอย่างเงี้ยค่ะ M5 ก็รอเนี่ยค่ะ รอ confirm แท่งเทียน
Even if
เกิดก่อนถึงเข้า
you and I
กับตัวแบบรูปแบบเกินกิน
we remain sheltered from the wind and rain. Hours fall like drifting snow, but this love will only grow. Time will stop, but not
โอเคไหม
holding you the whole night.
เละไปไหมคะ แค่นี้ค่ะ แล้วไปไหน TP ไหนเนี่ย TP 1เนี่ยค่ะ ต้องดูก่อนเนี่ยค่ะ ไปไหนเนี่ย เขาก็จะไป test เนี่ยค่ะ เหมือนกัน ฝั่งที่เขาใช้ฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ เวลาเขากลับไป test อะค่ะ เขาก็จะไป test ที่เดียวกัน ตรงนี้จะเป็นแนวต้าน ที่เราอะ M5 ขึ้นไปเราจะปิด TP แบ่งปิดก่อน เนี่ยค่ะ ส่วนนี้เนาะ สอบถาม รบกวนสอบถามค่ะ ถ้า H4 เป็น PA sell แล้วจะเข้าออเดอร์ ต้องย่อยเข้าไปดูใน Time Frame M5 ค่ะ ต้องย่อยเข้าออเดอร์ใน Time Frame M5 นะคะ H4 ประกอบด้วย H1 4 แท่ง ประกอบด้วย H4 ที่ 4 แท่ง แล้วก็ไปหาจุดแนวต้านหรือว่าแนวรับให้เขา แล้วเข้าออเดอร์ค่ะ ขึ้นอยู่ว่าทุกท่านจะเลือกเข้า H4 ใน H1 แท่งไหน ลองไปถามคนที่แบบแบ่งปันระบบนี้นะ มันจะมีคนที่ต้อง confirm ให้ทุกท่านได้อะค่ะ ในช่วงเวลานั้นเนาะ โอเคไหม การเข้า H4 H อะไรอะ มันถามว่ามันปลอดภัยไหม มันจะปลอดภัยต่อเมื่ออยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ที่แนวต้านกับแนวรับ PA ที่ดีเกิดที่แนวต้านและแนวรับนะคะ ถ้า H4 มากลางทางเนี้ย เราไม่สามารถที่จะ advance อันนี้สำหรับที่ขออนุญาตนะทุกท่านค่ะ ถ้าสมมติว่านะที่ขอล้างนะคะ ถ้าสวิงกราฟมันอยู่แบบนี้เนาะ อันนี้ครอปไว้แล้วใช่ไหมคะครอปแผนไว้แล้วเนาะ อันนี้คือแผนเวลามาแล้ว เกิด PA เข้าได้นะคะ เราจะได้ตังค์เนาะ ที่ขอใช้นี่ดีกว่า จะได้ไม่ต้องลบ อันนี้ที่แบ่งปันพี่ๆเนาะเนี่ย เนี่ยค่ะจุดเข้าเห็นไหมคะ มุมนะคะเขาจะย้อนไปเนี่ย H4 เกิดเป็น PA นะคะ เนี่ยค่ะมุมเนี้ย อ๋อ 11 โมงของสีเหลืองปิดเนาะปิดชั่วโมงพอดี เนี่ยค่ะ ย้อนขึ้นไปเนาะ แล้วเกิด PA เราค่อยเข้าออเดอร์นะคะ ถ้าสมมติว่า เขาไม่ได้ย้อนขึ้นไปเยอะๆอะค่ะพี่ๆ เขาไม่ได้ย้อนขึ้นไปตามโซนของเราจริงๆเลยอะ บางทีเราจำเขาไม่ได้อย่างเงี้ยโอเคนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะมุม M5 เนี่ยถ้าคุณจะเข้าด้วย H4 นะคะ เนี่ยค่ะ เข้าจากตรงนี้แล้ว SL ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาปิดตรงนี้ก่อน เนี่ย ผ่านมาได้เขาก็จะลงมาอย่างเงี้ย ถ้าเข้าด้วยแบบนี้ค่ะ โอเคไหม ส่วนนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเนาะ สวัสดีนะคะ เนี่ยมาชนตรงไหนเนี่ย ชนปลายไส้นะคะ เมื่อเช้ามาชนปลายไส้ตรงนี้เนาะ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสย่อลงมาก่อนนะ รู้ไหม มาใช้โซนนี้แหละ ที่เราวางแผนไว้นี่แหละ เห็นไหมคะ จุดตัด SL H4 ก็จะอยู่ที่ปลายไส้นะคะ พี่เวลาทุกท่านเข้าอ่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ย้อนลงมาปลาย มันต้อง SL มันต้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะ ปลายไส้แท่งนี้ก่อน เนี่ยเข้ามา M5 เกิด PA เนี่ยค่ะ แล้วก็เข้าลงมา ถ้าจะเข้าตาม H4 อย่างนี้เนาะ แต่ทิปอะสายจวด <laughs> สายจวด M5 ตามโซนเนี่ยค่ะ นะคะ เขาไม่ได้ทำไฮที่สูงขึ้นเขาก็จะมาอย่างเงี้ย นะเนี่ยเนาะ จุดตัด SL อะค่ะ อยู่ตรงนี้ ถ้าเกิด M5 เนี่ยค่ะพี่เนี่ยตรงแค่นี้พอ ทิปจะไม่ได้แบบว่า อันนี้ทิปแบ่งปันในการที่แบบถ้าเราจะเข้าเนาะ ถ้าเราจะเข้า แต่ทิปแบบไม่ได้เข้าแล้ว เพราะว่าทิปใช้โควต้าไปแล้ว ทิปใช้การเข้าออเดอร์ของทิปไป1วันแล้ว ทิปออกตลาดในช่วงกลางวันแล้วค่ะ ช่วงนี้เอาแล้ว ถ้ามาโซนนี้หรือว่าโซนที่วางแผนไว้ทิปถึงจะพิจารณาเข้าอย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหม
Like the sky has turned to blue.
หน้า B ไปแล้วค่ะ ทิปหน้า B ไปแล้วเนาะ ทิป B เช้าไปแล้วค่ะพี่ โอเคไหม ถ้าทุกท่านรอตามแผนท่านจะได้ตังค์เนาะ แล้วก็รอให้เกิด ส่วนมากมันจะปิดไม่เหมือนกันเนาะพี่ๆ มันจะปิดไม่เหมือนกัน แต่ว่าไอ้ สีดำของทิปอะทิปปิดแล้ว เนี่ย ใช่ค่ะ B ไป B85 ไปแล้วค่ะ B85 ปิด90 92 มันไปถึงไงค่ะ ทิปขอดู RSI ก่อนนะ เนี่ยค่ะ ใครที่ถนัดดูอันนี้ใช้ได้นะคะพี่ๆเนี่ย ดึงเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมก็ดูแบบดูโมเมนตัมเขา ก็ได้อยู่ นะคะ โอเคไหม โซนนี้ไปแล้ว ถ้าโซนนี้ลงมาสวยอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอ แล้วได้ตังค์ <laughs> ย้ำมากเลย รอเราได้ตังค์ไปใช้ชีวิตนะคะ พี่ๆ เราก็แจ้งเตือนไว้ โอเคไหม มาแล้วเกิด PA เราค่อยเข้า บางท่านอาจจะ S เนี่ยก็อยู่ตรงเนี้ย อยู่ปลายไส้ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ ส่วนนี้นะ S เมื่อกี้ SL ตรงนี้นะคะ SL ปลายไส้ตรงนี้พอ เนี่ย 93 ก็พอค่ะทุกคน 93 ปลายไส้ชุดนี้ก็พอ ถ้าจะ S ตาม PAH4 ของทุกท่านนะ รู้ไหมเนี่ยค่ะ ในการเข้าแค่นี้เลย เราก็หาจุด SL แค่นั้นละค่ะ เห็นนะ โซนนี้ เนี่ย ถ้าเข้า H4 ใช่ไหมเนี่ย H4 เกิดเห็นไหมคะเนี่ย เขาก็จะเริ่มถอดไส้ถอดไส้ลงมา ผ่านตรงนี้ได้ไหม ถ้าผ่านได้เขาก็จะลงมาต่ออย่างเงี้ยค่ะ ในการเข้าเนาะ เราต้องจำเป็นต้องฝึกตัวเองหนึ่งท่านะคะทุกคนเพื่อความแม่นยำของตัวเอง